อาบน้ำสระผมดีกว่า วันนี้ได้แชมพูที่รู้ใจยาสระผมนพเก้า
เจ๊
อะไร
เจ๊ทำอะไรเนี่ย
ทำไมหรอ
อายคนเนี่ยเยอะแยะ
ทำไมอ่ะ ก็เจ๊จะอาบน้ำเนาะ
อุ้ยแต่ว่านะเจ๊ฉันเพิ่งเห็นเจ๊สระผมตอนเช้าไม่ใช่เหรอ
ฮะ แล้วทำไมล่ะ
เจ๊ไม่รู้เหรอสระผมบ่อยจะทำให้ผมร่วง
นี่ฉันใช้ยาสระผมนพเก้าจ้าสระได้บ่อยตามต้องการที่สำคัญนะจ๊ะยิ่งสระยิ่งบำรุงจ้าเพราะมีสารสกัดจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นดอกอัญชันมะกรูดสระทีไรก็สบายหัวจ้า
อุ้ยเจ๊ขอดูได้ไหมอะของดีอะ
นี่ไงแบรนด์นี้เจ๊ไว้ใจมากไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันไม่ว่าจะเป็นสบู่แต่ที่สำคัญนะที่ชอบมากก็คือยาสระผมนพเก้านี่แหละ
เจ๊ของดีนะเนี่ย
ดูหอมหอมไหมหอมไหม
กินหอมไหมเจ๊
กลิ่นหอมสมุนไพรทั้งนั้นเลยนี่นะเนี่ยกลิ่นมะกรูดมาเลยลอยมาเลยจ้า
อุ้ยเจ๊ช่วยอะไรบ้างนะ
นี่ช่วยให้ผมนุ่มสวยสระได้บ่อยตามต้องการนี่ช่วยให้หนังศีรษะไม่มันที่สำคัญนะจ๊ะบำรุงเส้นผมตั้งแต่หนังศีรษะยันจรดปลายผมเลยจ้าเจ๊ใช้แล้วนะไม่เปลี่ยนใจเลยแชมพูนพเก้ามั่นใจใช้ดีจริงๆแน่นอนลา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 เอ๊ะใครมา
ขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊
มันเรียกอะไรอ่ะ อ้าวจักรแลนจักรแลนเป็นแบบนี้ตลอดเลยเห็นอะไรดีๆหน่อยอ่ะชอบขโมยของเราตลอดเลยยาสระผมนพเก้าเป็นแชมพูขวดนี้ที่คุณจะมั่นใจเพราะอะไรรู้ไหมคะเรามีสารสกัดจากมะกรูดดอกอัญชันสารสกัดจากธรรมชาติอีกมากมายช่วยให้ผมนุ่มสวยป้องกันผมหลุดร่วงเร่งผมขึ้นใหม่ที่สำคัญนะคะสารประโยชน์จากแชมพูนพเก้าจะทำให้คุณมีผมนุ่มสวยไม่มีรังแคที่สำคัญเน้นย้ำอีกครั้งค่ะหนังศีรษะมันก่อให้เกิดรังแคต้องจัดเลยนะคะแชมพูนพเก้าแบรนด์นี้แบรนด์เดียวที่คุณมั่นใจสนใจผลิตภัณฑ์ดีๆอย่ารอช้ารีบทักมาเลยค่ะ